ประธานจรัสครับ มี1แต้ม เอา2เอา2เลยโอ้โห เป็น3เอาละเป็น3มาแล้วครับโอ้โห นี่ครับ ป่ากล้วยครับโอ้โหเก็บอีกหนึ่งได้ไหมอีกหนึ่งได้ไหม มี3ได้อีกหนึ่งเป็น4โอ้ตอนนี้ประธานจรัสได้มา2นี่ถือว่าตีตื้นมาเร็วมาก เยี่ยมครับเอาละเป็น4แต้มเท่าครับ อาจารย์หนุ่ยอาจารย์หนุ่ยเอาแล้ว มี5แต้ม ได้อีกหนึ่งไหม โอ้โห ขนมหวานจริงๆ6แต้มแล้วนะครับโอ้ยังเป็นอันดับหนึ่งอยู่ สนามนี้ขึ้นตรงนี้เลยครับกลางสนามเลยโอ้ยังอีกหนึ่งยังอีกหนึ่งเดี๋ยวนะครับ มีอีกหนึ่งครับ
แหงมาเลย
ช็อต2มาแล้ว
เลยไหมเลยไหมเลยไหม
เลยครับโอ้ ขึ้นกลางสนามเลยครับโอ้นี่ครับ อำเภอพานนี่น้องใหม่นะครับเพิ่งมาเรียนรู้นะฮะ เพิ่งมาเรียนรู้ วูดบอลไม่ได้เท่าไหร่ต้องมาเจอ G-Folk แบบโอ้โหปรับตัวแทบไม่ทันนะ เอาตรงนั้นเลยครับประธานจรัสเป็นคน mark เลยตรงนั้นเลยครับผม เลยลากไม้เลยครับเยี่ยม อันดับหนึ่งครับ6แต้มขึ้นก่อน6แต้มขึ้นก่อนครับ6แต้มขึ้นก่อนครับอาจารย์หนุ่ยจากล้านนาเชียงราย
แต่มาตีฟุตบอลนี่เป็นคนทั่วหมดเลยเหรอ
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักโอ้โหสวยครับเยี่ยม โอ้โห อย่างนี้นี่พูดตามหืดขึ้นคอเลยทีเดียว คนนำเหนียวมากนะฮะ เอาครับต่อไปครับป่ากล้วยครับหลวงกมล มีอยู่4แต้มตามอยู่2
ออกแล้ว
น้ำหนักน้ำหนักน้ำหนักเอาละครับ0แต้ม โปรวีระครับ โอ้พ้นอยู่ครับพ้นอยู่ เวียงชัยครับ ประธานจรัสครับ มาแล้ว สวยครับ ต่อไปครับ จันรงค์ครับ อำเภอพาน
เรื่องการว่าเขากับบักก้านไหนสักคนกันนะ
<laughs> เริ่มมีคมแล้วตอนนี้เริ่มใช้จิตวิทยาแล้ว <laughs> ลูกแรกครับ นี่ครับ ล้านนาเล่นก่อนนะฮะ ช็อตที่2 2-3 ต่อเนื่องนะฮะ โอ้ลูกนี้กึ่งยิงกึ่งผ่านกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้ย สุดยอดครับได้อีก2แต้มเป็น8ครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วเวียงชัย เวียงชัยเอามั่ง เวียงชัยเอามั่ง โอ้โหขอจบเอา1แต้มก่อน ประธานจรัสบอกว่าสงครามยังไม่จบนะฮะอันนี้ยัง เอา5ไปก่อนนะฮะตามมาแล้วครับ5-8ครับ โปรวีระช็อต2มา โอเคยังได้เก็บแต้ม นี่ครับ ได้อีก1เป็น5ใช่ไหมครับ
ครับ
เป็น
กี่เกตแล้ว6เกตยัง5เกต5 แต้ม
5 เกต5แต้มอ๋อวางแผนไว้
ได้แค่นั้นน่ะ
สนามละ1โอเค ของ
2 แต้มแล้ว
เวียงชัยตอนนี้มี4แต้มนะครับเมื่อสักครู่นี้4แต้ม เมื่อกี้ได้3แล้วมาได้อีก1นะฮะ
ต้องดูนี่มันทำมันไปแข่งกีฟุกมาแล้วมั้ย
อันนี้สงสัยเกมนี้ ทำมาเพื่ออาจารย์หนุ่ยแน่เลย โอ้8แล้วอ่ะ มาเลยครับ8แต้มขึ้นก่อนครับผม นี่ยังไม่ได้โดนแซงเลยนะตั้งแต่สนามแรกนะขึ้นสนาม7แล้วขึ้นสนาม6แล้วนะฮะ ครึ่งทางครับครึ่งทาง โอ้6 5สนามได้8แต้มนี้ไม่ธรรมดานะสำหรับเกม G-Folk นะ ไปแล้วฮะ ไปแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว ถ้าผู้นำออกแบบนี้พูดตามเริ่มชื่นใจขึ้นมาหน่อย ยังรอครับยังรอ โอวีระครับตอนนี้มี5แต้ม เอาน้ำหนักว่าครับ ได้อยู่ครับ ต่อไป4แต้ม เวียงชัย เวียงชัย น้ำหนักได้อยู่ครับ เอาแล้วมีกระทบกันนิดนึง
เข้านี่มันจะออกหรอก มันเป็นนี่มัน
ต่อไปครับป่ากล้วย ป่ากล้วยมี โอ้ยพ่อหลวงมีกี่แต้มนะ4ใช่ไหม4ต่อไป อำเภอพานครับ
พลาดเดี๋ยวนี้พลาดแบบเป็นยังข้ามหก
พานยังมี1คะแนนอยู่ครับ มี1คะแนนอยู่โอ้ลูกนี้โอ้พลาดครับ อยู่ในสนาม2นะฮะ อยู่ในสนาม2ลูก มีโอกาสเก็บแต้มไล่ขึ้นมาครับ โปรวีระครับวางเอา1แต้มครับแผนคือสนามละ1นะฮะ เยี่ยมครับ6แต้ม เวียงชัย โอ้ยลูกนี้เสียของครับแม่ อย่างนี้นี่ยิง2ก็ยังจะดีกว่านะ <laughs> โอเค ตอนนี้ครับผู้นำอันดับ1นะฮะมาจากล้านนาเชียงรายมี8แต้มนะฮะ อาจารย์หนุ่ย อันดับ2ตอนนี้โปรวีระครับ
จากแม่สวย
ตามมาเป็น6ครับจากแม่สวย และอันดับ3จากป่ากล้วยครับ4คะแนน พ่อหลวงกมลนะฮะ
เขาขึ้นมาครับ
ตรงนี้ขึ้นมุมเลยครับอันนี้ให้ขึ้นมุมเลย สนามนี้ผมให้ขึ้นมุมเลยครับสามารถยิง gate in one ได้
ประหยัดเวลา
ครับผม สนามนี้สามารถ gate in one ได้ครับให้โอกาสผู้ตามได้ลุ้นหน่อย
หลังเชือกเลยเนาะ
เนี่ยหลังเชือกตัวนี้เลยครับ ตั้งได้เลย เอานู่นเลยครับหลังเชือกนั่นเลยครับนั่นน่ะโอเค
งุยอ่ะจัด งุย
8แต้มขึ้นก่อนครับนี่ เป็นตัวไอนะฮะสั้นๆจบภายใน3ตอนนี้ขึ้นมาสนามที่7นะฮะผู้นำที่1คือ8แต้ม ล้านนาเชียงราย อาจารย์หนุ่ยครับ โอ้วางอย่างนี้วางอย่างนี้วางอย่างนี้0แต้มทันทีครับโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโปรวีระ มี6แต้มห่างกันแค่2คะแนนนะฮะ ถ้าเสิร์ฟวางจบ2ได้แต้มเท่าทันที แรงไปไหม แรงไปไหม ใช้สิทธิ์ไหมครับโอเคใช้สิทธิ์ขอจบต้องจบภายใน2ถ้าจบปุ๊บได้อีก2แต้มนะฮะ8แต้มเท่านะฮะเอาละ เบียดมาแล้วครับ เบียดมาละ8แต้มเท่า2คนละต่อไปอันดับ3ครับ4แต้ม เวียงชัย ประธานจำรัดครับ ประธานจรัส โอเค ต่อไปครับป่ากล้วยครับ4แต้มเท่า อันนี้เป็นแมตช์พิเศษนะหาดูได้ยากมากครับ5ชมรมตัวแทนจาก5ชมรม Middle Zone นะโอ้โหลูกนี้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 เอ้ยขอจบนะครับให้จบก่อนนะฮะโอ้โห กระโดดมาเป็น6แต้มเลยนะฮะ
5-6เลย
เอาละ
เอาเดี๋ยวอะไรเป็นบัตตันเนาะ
เอ้ยนี่ครับ
มาแล้วแผนกลุ้นมาแล้ว
6แต้มครับมาต่อไปครับอำเภอพาน อาจารย์ณรงค์ครับ
น้องใหม่ใจถึง
อาจารย์ณรงค์น้องใหม่ใจถึงเอาเลยเอาเลยเอ้ยต้องหา get in one แล้วครับไม่งั้นตามไม่ทัน เอาเลยเย้ ได้อีก2ครับเป็น7แต้มครับโอ้โหเวียงชัยตามมาเป็น7โอ้โห ที่1ที่2ของร่วม8คะแนนเท่ากันนะฮะ โอ้โห เวียงชัยบี้มาเป็น7แล้วนะฮะเอาแล้ว โอ้โหนี่กองเชียร์มาแล้ว โอ้นี่ ครับ
นี่เอาไหนเอาไหน
นี่เลยครับมุมเลยมุมเลย
มุมเลยเนาะ
ให้โอกาสคนตามได้ get in one หน่อย นี่ครับมุมเลยครับ ขอเป็นตัวไอเลยครับ ให้โอกาส get in one หน่อย โอ
ลำดับที่ 7วิลาวันธนชัยขันธ์แม่สวยครับ
้ นี่ครับโอ้โหตอนนี้รางวัลก็ประกาศรับกันบ้างแล้วแต่เราขอดูแมตช์นี้ให้จบก่อนเหลืออีกไม่กี่สนามแล้วครับ 8 แต้มทีหลังขึ้นก่อนครับตอนนี้เบียดแซงขึ้นมาขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะฮะ โปรวีระ
ลำดับที่7วิลาวันธนชัยขันแม่สวยครับ
ครับ แต้มเท่าครับแต่ ตีมาเสมอได้นี่ให้เกียรติขึ้นก่อนเลย เอาละครับดูแนวก่อนดูแนวก่อน
ลำดับที่ 8 อัมมาลาสิทธิพรหม
ตอนนี้ อาจารย์หนุ่ยครับแหมคะแนนแต้มมันไปหยุดที่8นะฮะ
ล้านนา
มาดูครับ
ขอบคุณป๋าโนครับต่อไปขอเชิญคุณสุครับ
ช็อตแรกครับเอาให้ safe ก่อนนะฮะดูทรงก่อน
รุ่นย่าอ่อนนะครับ
ต่อไปครับ7แต้มครับเวียงชัย นี่ถือว่า โอ้โห พลิกขึ้นมา
เทส ลำดับที่1กาหลงคำรังสีป่ากล้วยครับ
เอาแล้วครับ
เดินละแสน
ยังได้อยู่ครับตอนนี้ผู้หลวงกี่แต้มนะผู้หลวงของผู้หลวงกี่แต้มนะ6ใช่ไหมครับโอเค มา6แต้มครับพ่อหลวงกมล ไม่ห่างกันมากนะ6 7 8ห่างกันแค่2แต้มนะฮะ
ลำดับที่2สุพรรณสิทธิอาสา
มาแล้วมาแล้วน้ำหนัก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  ยังอยู่ครับยังอยู่ มีโอกาสได้1แต้มอยู่ครับยังไม่ออกนะฮะ เอาละครับ
ลำดับที่ 3
พาน มาแล้วครับ
โอมจันทร์
อำเภอพาน
พร
โอ้ยสละสิทธิ์ไป1ครับ ลูกนี้พ่อหลวงเล่นก่อนครับช็อตที่2ต้องวางจบ3เพื่อ1แต้ม ฮะ ใกล้เกตใกล้เกต
ลำดับที่4สุลาละ
เพื่อ1แต้มครับขึ้นมาเป็น7แต้มครับเอาละเบียดขึ้นมาแล้วต่อไปลูกนี้ครับ เวียงชัย พิจารณาอยู่
ลำดับที่
เอายังไง
5สุพรรณี
เอายังไง
สุรินทร์
ขอ1แต้มก่อนขอ1แต้มก่อน <laughs> เอา1แต้มเอา8เท่าก่อน เอาแล้วครับ
เวียงชัยเวียงชัย
เอาแล้วครับตอนนี้โปรวีระช็อต2ครับ
ลำดับที่6รุ่นยาอ่อนละเวงเลิศชมพูครับเวียงชัย
เยี่ยมครับเอาละนำเป็น9แล้วครับตอนนี้ต้องมาดูครับ ได้ไหมครับได้ไหมครับล้านนาครับโอ้โห น้ำหนักยังกระจับวาง เอาครับ
ลำดับที่7
ได้อีกหนึ่งครับเป็น9ครับตอนนี้อันดับหนึ่งครองร่วมครับ 9ในเมื่อ
แม่สวยครับ ตัวแทนครับ
ล้านนาทำ9เป็นคนสุดท้ายก็ต้องขึ้นก่อนครับ
ตามด้วยเฮียวิระ
ต่อไปลำดับที่8ครับรุ่นย่าอ่อน
เกตตรงเลยครับเป็นตัวไอเลย
ออนทิยาชัยชมพูเวียงชัยครับเวียงชัยนะครับท่าน
เอาละครับ ตอนนี้ กลับมายึดครองอันดับหนึ่ง เหมือนเดิมครับ ล้านนาแต่แต้มเท่ากันนะฮะ9แต้มเท่ากับอันดับ2เอาละครับ ต่อไปครับ คนที่2 9แต้มเท่ากันนะฮะโปวิระจากแม่สวย
ขอเชิญ เอาพอเลี้ยงเอี้ยงครับ เป็นเกียรติมอบกันหน่อยครับ รุ่น16ย่อนนะครับ ลำดับที่ 1
แม่สวยครับ โอ้นี่กินระยะได้เปรียบ
ตาชำนาญ วรรณสุขเวียงชัย
จะเลยหรือเปล่า เลยหรือเปล่า ยังไม่เลยนะฮะอยู่ไหม ต่อไปครับ7แต้มครับสำหรับป่ากล้วยพ่อหลวงกมล
ลำดับที่ 2คุณวิเชียรกาวิชาเวียงชัยนะครับท่าน
เอ้ย เอาละเดี๋ยวผมไปเช็คนะครับ 7แต้มเท่านะฮะ เอาแล้วครับ ยังไหมยังโอ้โห ออกไม้นี่รู้เลยนะ เอาละตอนนี้ครับ อำเภอพาน
ลำดับที่3
ต้องลุ้นเกตอินวันนะฮะ
คุณลุงคำหนึ่งพุทธวังเวียงชัยนะครับ
อ๋อครับตอนนี้อยู่ในสนามเดี๋ยวนะครับขอลูกนั้นออกใช่ไหมครับ แสดงว่าลูกนั้นออกแล้วโอเค เหลือคนเดียวครับเหลือคนเดียว